มาแล้วครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับวันนี้จะมารีวิว deck Amazone ครับ Amazone นะครับผมเป็นหนึ่งใน deck ที่เคยขึ้น King มาก่อนและเก่งมากจนกระทั่งโคนามิแบนการ์ดจนเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้ได้กลับมาปลดแบนอีกแล้วครับผมเรียกว่างานนี้กลับมาโหดเหมือนเดิมครับโดยเราจะเล่นคู่กับ skill Endless Trap Hell นะครับอ่า skill นี้ก็คือเมื่อเรามีการ์ดในกับดักครับผมในสุสานสามใบนะครับผมเราสามารถสุ่มการ์ดหนึ่งในสามใบขึ้นมืออีกสองใบเอากลับเข้า deck ครับเป็นทั้ง skill re ของเขาเขามาใช้นะครับผมและก็เพิ่มการ์ดในกองด้วยนะ โดยหลักๆครับผมอามาโซเน่เนี่ยจะเล่น combo ด้วยกันสองการ์ดด้วยกันก็คืออามาโซเน่ Princess ครับผมกับอามาโซเน่ออนสลักครับผมเป็นการ์ดกับดักที่ขี้โกงมากนะ โดยหลักๆแล้วเอาขอธีมอามาโซเน่ก่อนนะครับอามาโซเน่ครับผม Princess นะการ์ดใบนี้ถือว่าชื่ออามาโซเน่ Queen ในสนามหรือในสุสานก็ตามเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษ เราสามารถที่จะเอาการ์ดเวทมนต์หรือกับดักอามาโซเน่จากใน deck ขึ้นมือครับ อ่าแล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเมื่อการ์ดใบนี้สั่งโจมตีเราสามารถทิ้งการ์ดในมือหรือการ์ดในสนามของเรานะครับลงสุสาน จากนั้นอัญเชิญอามาโซเน่ monster จากใน deck เข้ามาในสนามในสภาพตั้งป้องกันนะครับนะ ถัดมานะครับผมก็คืออามาโซเน่ Queen ครับ หากเราควบคุมอ่า monster อามาโซเน่ของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ ถัดมานะครับผมอามาโซเน่ Swordswoman ครับ เราจะไม่รับความเสียหายจากการต่อสู้นะครับผมและฝ่ายตรงข้ามจะต้องเป็นคนรับความเสียหายแทนนะครับผมจากการต่อสู้ของการ์ดใบนี้นะครับ อามาโซเน่ Tiger ครับ เราสามารถควบคุมอามาโซเน่ Tiger ได้แค่ในสนามได้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับและก็ถัดมานะครับผมก็คือการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ดอามาโซเน่ที่เราควบคุมใบละสี่ร้อย และ monster ฝ่ายตรงข้ามครับผมไม่สามารถสั่งโจมตีอามาโซเน่ใบอื่นได้เลยนอกจากการ์ดใบนี้ครับผมใบนี้ก็จะมาขัดขวางนะครับผมในการ step การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถัดมานะครับผมอามาโซเน่ Fighter ครับเราจะไม่รับความเสียหายจากการต่อสู้ของการ์ดใบนี้นะครับอ่ะโอเคหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมามาดูการ์ดกับดักขี้โกงกันดีกว่านะครับผมอามาโซเน่ออนสลักครับ หนึ่ง turn นะครับผมเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้มีทั้งหมดสามเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะครับก็คือ ช่วงการต่อสู้เราสามารถอัญเชิญ monster อามาโซเน่จากบนมือครับผมเข้ามาในสนามได้ monster ตัวนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยนะครับผมจนจบ turn แล้วก็ เอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมถ้าอามาโซเน่ของเราเนี่ยทำการต่อสู้กับ monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมและมีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่นะครับ ฝ่ายตรงข้ามจะถูกรีมูฟออกไปทันทีนะหลังจากจบ damage step ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากคำนวณความเสียหายเสร็จแล้วนะและก็เอฟเฟกต์ที่สามครับผมถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายตกลงสุสานเราสามารถเลือกเป้าหมายอามาโซเน่ monster นะครับผมในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ขี้โกงนะครับหลักๆเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เอามาใช้ได้ดีนะครับ ภายถัดมาครับผมจะเป็นการ์ด combo ที่เล่นคู่กับการ์ดใบนี้ครับผมอย่างแรกก็คือในส่วนของ Lava Golem นะครับสามารถจัดการขโมยหรือบูชยัน monster ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่มีการ์ดโหดแค่ไหนเนี่ยก็จับบูชยันไปนะครับและแน่นอนครับผมในช่วง Standby Phase ฝ่ายตรงข้ามจะรับความเสียหายนะครับห้าร้อยนะครับผมก็ยอมรับว่า combo ระหว่าง Lava Golem กับ Amazoness Swordswoman เนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งใน combo ที่มั่นใจว่าสร้างความปวดหัวให้กับอีกฝ่ายได้เยอะนะครับถัดมานะครับผมตัวของ Warrior Lady นะครับตัวนี้เนี่ยเมื่อถูกทำลายจากการต่อสู้ตกลงศาลเราสามารถอัญเชิญ monster เผ่านักรบธาตุดินครับผมที่มีพลังตีต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมจากใน deck เข้ามานะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญในการอัญเชิญตัวของ Amazoness Princess ครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นการ์ดไว้แก้ทางนะครับผมแก้ทาง deck อย่างเช่นตัวของคานาเดียนะครับเอาไว้รับมือพวกสาย synchro ที่แสบได้ดีมากนะและก็ถัดมานะครับผมก็คือ Floodgate ครับ Floodgate ก็เป็นอีกอันที่เอาไว้แก้ทางนะครับผมพวกสายสำคัญได้นะและเอามา combo คู่กับ Amazoness Swordswoman ได้ดีมากครับผมก็คือจับฝ่ายตรงข้ามอ่ะจับตั้งป้องกันนะครับพอตั้งป้องกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอา Amazoness Swordswoman มงไปเรื่อยๆนะครับนะมงไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามต้องรับความเสียหายแทนอยู่แล้วนะครับอ่าและก็สุดท้ายนะครับผมก็คือการ์ดกับดักปิดผนึกเอฟเฟกต์ของธาตุมืดนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือในสุสานก็ตามนะครับทำให้การ์ดกับดักตัวนี้ธาตุมืดเนี่ยจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้เลยเอาไว้แก้ทางพวกสาย Thunder Dragon นะครับและตามด้วย monster Xyz ทั่วไปมาตรฐานทั่วไปครับผมที่ใครอยากสนใจลองเล่นก็เล่นได้นะเนื่องจากเราใส่คานาเดียมานะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาเล่นคู่กับกาชิกาชิก็ได้ครับผมเพราะว่าเป็น rank สองนะครับส่วน monster ส่วนใหญ่จะเป็น rank สี่นะครับผมฉุกเฉินอะไรขึ้นมาก็เอาพี่ไดวุฟระเบิดเคลียร์ทางได้นะหรือจะเป็นตัวแมงมุมแหวกทางไว้ตีอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะว่าแล้วก็ไปดู replay ไปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่า deck มันเล่นง่ายจริงครับผมและการ์ดก็หาไม่ยากนะส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดที่ฟาร์มจากคุจกุใหม่นะครับแล้วก็แลกการ์ดกับพ่อค้านิดหน่อยมีเปิดซองนิดๆหน่อยๆครับผมเพราะว่าแต่เป็นการ์ดแค่ระดับ R เท่านั้นนะครับผมยังหาไม่ยากเลยจับคานาเดียจับคว่ำไว้นะครับ จากนั้นก็ตีนะครับผมเปิดออนสลักนะครับผมตีเข้าไปนะ พอ Princess เราตีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถ search การ์ดหนึ่งใบมาแปะผมจะ search Amazoness Princess นะครับผมเข้ามาในสนามนะ อ่าแล้วก็ตีซ้ำอีกทีนึงครับ อ่าตีไปนะครับผมโดนจับ move แล้วตีไปทีนึงนะครับผมอ่าดอยิ่งนะครับอันนี้เรารู้แล้วเพราะเมื่อกี้เขา search มาเราก็มั่นใจนะครับ อ่าติด Power Guardian ก็ติดไปงั้นๆนะครับผมฝ่ายตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมทีนี้ก็ตีชิวๆสบายๆได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถเอามาต่อ combo ได้นะก็อย่างที่บอกครับผมเราเล่นคู่ skill เอเลเทเพลเราก็ทิ้งการ์ดนะครับผมแล้วก็ search การ์ดขึ้นมาได้นะแล้วพอมีการ์ดกับดักในสุสานสามใบเราก็รีกองครับผมแล้วก็เอากลับขึ้นมือได้นะครับดังนั้นต้องบอกว่าเอเลเทเพลเนี่ยเหมาะมากๆเลยเอามาเล่นคู่กับตัวของอมาโซเนะครับส่วนหลักๆก็คือต้องพยายามหาออสลักขึ้นมือให้ได้นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นในส่วนของ Warrior Lady ครับผมกับในส่วนของอ่าอมาโซเนะ Princess นะครับตัวพวกนี้จะช่วยได้เยอะในการทำให้ออสลักขึ้นมือง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเคครับลงปุ๊บ search ขึ้นมือนะครับเติมของให้เรียบร้อย หมอบการ์ดสองใบสามใบเลยแล้วกันนะครับเพราะเจอบูอายผมกลัวว่าจะโดนจับ move นะแต่มันไม่ใช่บูอายมันเป็นวาคิลลี่ครับ อ่าบูวาคิลลี่ก็วาคิลลี่ไปนะ ลงมาที่ search ต่ออีกทีครับผม search ขึ้นมือนะ เปิดออสลักเล่นๆตีไปเลยนะครับทิ้งออสลักเอามาโซเนควีนแปะมานะครับแล้วก็จับรีมูฟไป อ่า อีกทีตีซ้ำนะครับ อ่าเราก็โดนจับไล่ move ไปนะครับ จัวมาตีซ้ำนะครับผมจับ move อีกทีตีซ้ำอีกทีหนึ่งครับออสลักโดดอีกทีตีซ้ำอีกทีครับ ก็บอกได้เลยว่าเป็น deck ที่จัดง่ายนะครับผมและก็เล่นง่ายและก็หาง่ายด้วย อ่าลงมา search ขึ้นมือนะครับคือหลักๆเนี่ยเราใส่ออสลักสามใบ Princess สามใบพูดง่ายคือ deck เราเนี่ยมีการ์ดที่โอกาสทำให้ออสลักขึ้นมือเนี่ยเยอะมากนะ อ่าลงมานะครับ อ่าเรียกบูอายมา อ่าจับคว่ำนะครับอ่าขามาคัดซ้ำอีกทีนะครับ พอเราจับฝัดเกตจับคว่ำแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ออสลักเนี่ยตีไปเห็นไหมครับผมฝ่ายตรงข้ามรับความเสียหายแทนตีซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหม ฝ่ายตรงข้ามก็เรียกว่างานนี้ฟิลแทบจะโล่งเลยนะครับ อ่าเจอวิทครับ ก็ยอมรับว่าอยู่ต่อหน้าอามาโซเนะนี่วิทครับก็คงสู้ลำบากแน่นอนนะครับ ปิดเอฟเฟกต์ไปก็ปิดไปนะครับผมยังไงยังไงก็ตามนะความน่ากลัวก็ยังเหมือนเดิมนะครับตีไปไปนะครับปิดไปก็เปล่าประโยชน์นะ เปิดมาครับผมโดนเคาน์เตอร์ครับ อ่าจับคว่ำนะครับ เพราะฝ่ายตรงข้ามจะตีขึ้นมานะหลักๆก็เปิดความเปิดง่ายนิดนึงนะครับ อ่าพอครบเรียบร้อยครับผมเอเลเทเพลครับเอาขึ้นมือหนึ่งใบนะครับผมไปได้คานาเดียนะ อ่าแล้วก็หมอเพิ่มสองใบครับ ตีเข้ามานะครับผมออสลักอีกทีนะครับเปิดนะในส่วนของ อ่าอามาเซนไทเกอร์ครับฝ่ายตรงข้ามต้องมาตีนะแต่เขาไม่ตีก็ตามนั้นไปนะครับลงไปตีซ้ำนะครับฝ่ายตรงข้ามโชว์การ์ดในมือนะครับโชว์ก็โชว์ไปนะครับผมเพราะยังไงเราก็ไม่รับความเสียหายจากการต่อสู้อยู่แล้วแล้วก็มงจัดไปเต็มเหนียวเลยครับ อ่าก็เรียกว่าการกลับมาของอามาโซเนะเนี่ยส่งผลทำให้วิทคราฟเนี่ยอยู่ลำบากขึ้นเยอะอย่างชัดเจนเลยนะครับ อ่าหาการ์ดจากไหนบ้างนะครับผมมีการ์ดอะไรเสริมๆบ้างสำหรับ deck นี้นะมาดูกันดีกว่านะครับ การ์ดที่สามารถเอามาเล่นกับ deck นี้ได้เพิ่มเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดใบนี้ด้วยนะครับก็คือทำการบูชยา monster ของเราหนึ่งตัว monster ทั้งหมดในสนามของเราจะไม่รับผลกับดักของฝ่ายตรงข้ามซึ่งเอาไว้กันพวกสายคานาเดียได้นะได้ดีมากเลยนะครับนะ อ่าเพราะเดี๋ยวนี้นี่ก็คือคานาเดียมั่งส่วนใหญ่เขาจะเล่นพวกการ์ดกับดักที่จะทำเนี่ยก็จะมีพวกคาม่าคัตเอ่ยอ่าคาม่าคัตคานาเดียฝัดเกตพวกนี้นะครับถ้าเราใช้การ์ดใบนี้บูชยันขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ monster ของเราเนี่ยไม่รับผลของการ์ดกับดักนะใครที่รำคาญการ์ดกับดักมากๆนะครับผมก็แนะนำใส่การ์ดใบนี้ได้เลยนะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่ะใบแรกครับผม Amazoness Princess ครับผมตัวนี้หาฟาร์มนะครับผมจากตัวของคุจิกุใหม่หรือจะใช้ตั๋วการ์ด ranking แลกเอาได้เลยนะครับเอาตัวพิเศษแรกครับผมอยู่ระดับ ยู อาร์ นะครับ Amazoness Queen ครับผมอันนี้ฟาร์มจากคุจิกุใหม่เอาได้จากการ up level นะครับก็จะได้การ์ดใบนี้มาหนึ่งใบ ส่วน Amazoness Woman ครับผมอันนี้ก็ฟาร์มในส่วนของไมได้เลยนะครับ drop จากตัวไมนะ Tiger นะครับผมก็อยู่ในส่วนของไมเช่นเดียวกันนะครับ อ่า Warrior Lady ครับผมอันนี้อยู่ในชุดของวาฮัลล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเปิด starter กากากาเอ็กซิสนี่ก็สามารถมีอยู่แล้วนะครับตัวของ Amazoness Fighter อันนี้ก็อยู่ในการฟาร์มไมเช่นเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็ออนสลักครับออนสลักเป็นการ์ดกับดักอยู่ในชุดของอ่าโซตัวชุดของอากิแหละนะหลักๆเลย การ์ดกับดักครับผมปิดผนึกอ่าเอฟเฟกต์มืดนะครับผมอันนี้ก็ได้จากการ up level สองพี่น้องหน้ากากแสงมืดนะครับ ที่เหลือก็เป็นคานาเดียกับฝัดเกตนะครับผมอันนี้ก็หาฟาร์มทั่วไปนะครับอ่าขออภัยนะครับผมคานาเดียนะครับผม ก็อยู่ชุดเดียวกันฝัดเกตก็อยู่อีกชุดหนึ่งนะครับก็เป็นการ์ดสำคัญสามัญที่ทุกคนจะมีนะ ส่วนที่เหลือนะครับผมก็คือพวก Exit นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าจะเล่นตัวของอมาโซเนะจะใช้ในการแก้เกมมากกว่านะครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผมในการฟาร์มนะครับผมดังนั้น deck นี้จัดง่ายแน่นอนนะและก็เก่งมากด้วยครับขอก็เชิญทุกท่านนะครับผมก็ลองจัดตามได้นะลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับผมหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ